กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกๆทุกคนเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่ง ข่าบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับข่าอันนี้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ล่ะครับพี่น้อง ข่าอายุสี่เดือน ครับ อายุสี่เดือนครับ เบิ่งโลดครับข่าอายุสี่เดือน อีกสามสี่เดือนสิเป็น ขยายพันธุ์ได้เลยเด้อครับนี่เด้อ สิเต็มที่แล้วครับสามสี่เดือน ครับ สามสี่อีกสามเดือนสี่เดือนนี่ครับ สิเป็นเอาไปเป็น ขยายพันธุ์ต่อไปอีกได้ครับ แต่ว่าว่าพื้นนอเดี๋ยวนี้มันกระซับได้แล้วครับมันมีนอถ้าเดือนก่อนพุ่นครับนอ แต่ว่านอนี่มันมันเริ่มแตกนอ ถ้าเดือนหนึ่งพุ่นละครับแต่ว่าเราก็บ่อยากซับเพราะอยากให้มันก่อใหญ่จังซี่ครับ ก่อใหญ่ มันแตกนอมา เต็มก่อนะครับพี่น้อง อันนี้เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ ข่าเกษตรแดงใหญ่สังเกตเบิ่งได้ครับนี่เบิ่งใบเอาครับ ใบมันสิออกสีกลมๆจักหน่อยครับออกสีกลมๆบ่คือข่าเกษตรแดงน้อยเด้ครับข่าเกษตรแดงน้อยใบมันสิเลี้ยวมาสิเลี้ยวยาวมาสิครับ เป็นเลี้ยวยาวๆออกมามันเป็นกลมๆครับนี่ครับสังเกตเบิ่ง อันนี้ยังบ่เต็มที่เด้ครับเนี่ย แต่เต็มที่อีกสี่เดือนมาเบิ่งเลยครับพี่น้องโอ้ย คักปานยัง ครับ ปีนี้ก็บ่บ่สวนใหญ่เด้ครับสองร้อยกว่าก่อ สองร้อยกว่าสองร้อยหกสิบเพิ่นว่า ถ้าพ่อเพิ่นว่าครับพี่น้อง พูดแล้วครับ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ <coughs> เพิ่นหัวก็สิเพิ่งมา บำรุงรักษาวัง ใดๆนี่ครับวังเดือนก่อนตะกี้เพิ่นปล่อยนะครับก็มันสิเป็นจังซี่ครับมันก็บ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าคันเฮารักษาดีๆครับงามโพด ครับ อยู่กับการรักษาบ่แม่นว่าสิปลูกถิ่มปลาถิ่มปล่อยเอ้ยคันปลูกกินแม่นอยู่ครับพี่น้อง ถ้าปลูกกิน อันนี้เฮาปลูกเฮาฝังไว้จังซี่ก็คือเอาขายได้ครับ เป็นเงิน ครับพี่น้อง ถ้ามันติดแล้วจังซี่เฮาก็บ่ได้ใส่หยังดอกครับกับใส่ตั้งแต่ อ่าขี้ฝุ่น อ่าภาษาบ้านอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่าขี้ฝุ่นขี้งัวขี้ควายครับขี้ฝุ่น ขี้งัวขี้ควาย แต่ว่าขี้ไก่ก็คือจังผมบอกไปหลายๆคลิปนะครับพี่น้องกันเฮาใส่ขี้ไก่สิ นี่ มันสิเป็นล่าเลยครับ เงามัน ลำมัน แล้วขึ้นมาฮอดใบใบก็จะเป็นใบใหม่ใบแห้งครับพี่น้อง ใบใหม่ ใหม่ไปเลยคือกันครับเป็นเชื้อราครับพี่น้องแก้ยาก เออแก้ยาก ก็น่านฟื้นถึงว่าฟื้นก็น่านฟื้นเสียเวลาเวลาเฮาครับ ย้อนขี้ไก่อยากให้มันงามหลายก็บ่แม่นครับพี่น้อง ย้อนขี้ไก่ มันก็ละอย่างกันเด้ครับถ้าใส่แนวอื่นแม่นอยู่ขี้ไก่นี่ครับ งามอีหลี มันเป็นบางชนิดบางอย่างบางพืชบางอย่างครับจังสิสมเหมาะสมกับขี้ไก่แต่ถ้ามีเฮามีขี้งัวขี้ควายขี้แพะแฮ่งดีเลยครับ งามไว้ ใหญ่ไว้ครับ ท่านอยู่ท่านกินครับเฮ็ดเงินได้ไว ครับ ครับนี่คือสวนข่าเกษตรแดงใหญ่ ครับพี่น้องอายุสี่เดือนเด้ครับนี่พี่น้อง ถ้าเป็นข่าบางอย่างนี่ปีหนึ่งกับว่าซ้ำนี่เด้ครับนี่ ความสูงประมาณเมตรกว่าแต่ว่าสูงสุดก็คือสามเมตรเด้ครับข่าชุ่มนี่ สูง ลำต้นนี่ครับ สามเมตรผลนี้ครับ บ่แม่นธรรมดาเด้ครับข่าตัวนี้ เดี๋ยวเขามาวันป่าอ้อยบ่แม่นบางเทีย มันสูงมันยาวได้ให้ ข่าซุมนี้ <coughs> ปลูกง่ายเด้อครับพี่น้อง ปลูกง่ายอันนี้บ่ท่านคือว่าร่องนี่ครับ ที่แรกเขาปลูกที่แรกก็ก็บ่ทันได้ยกร่องเลยครับพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ยกร่อง แต่ว่าบัดนี้เวลานั้นเขาก็ มามัดมาขวดตรงนี้ครับตรงกลางนี่สิ ขวดขึ้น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 ให้ถมกอมันนี่แหละครับถมกอถมกอเป็นน้ำร่องเลยครับเวลาน้ำมามันก็จังสิบ่ขังเวลาน้ำมาสิก็ให้มันไปน้ำร่องไปเลยครับจังสิบ่ขังครับ เอ่อ ถ้าน้ำขังจังสิ <coughs> ถ้าบ่แม่นดินทรายล้วนจังซี่มันก็สิมีปัญหาปัญหาก็คือหยังครับมันก็อมน้ำแล้วมันก็สิเป็นใบใหม่เด้อครับบัดนี้ ถ้ามันอมน้ำแล้วครับ อย่าให้อมน้ำครับข่าซุ่มนี้ ต้องการน้ำอยู่ก็จริงให้มันซุ่มอยู่ตลอดอยู่ก็จริงครับแต่ว่าบ่ให้อมน้ำ ให้น้ำมันไหลออกแบบบ่มันเป็นขังน้ำจังซี่ก็มีปัญหาเลยครับข่าพวกข่าพุ่น บ่คือข่าเกษตรแดงน้อยถ้าเป็นข่าเกษตรแดงน้อยบ่บ่ค่อยย้านปานใดเด้ครับ เออบ่ค่อยย้านน้ำปานใดขังน้ำก็บ่ค่อยตายบ่ค่อยเป็นมีปัญหาปานใดครับ ครับ ถ้าพี่น้องสนใจอยากได้สายพันธุ์เด้อครับบ่แม่นว่าสิเป็นข่าน้อยข่าเกษตรแดงน้อยข่าเกษตรแดงใหญ่คืออันตัวนี้ข่าเกษตรแดงใหญ่เป็นใบจังซี่ครับนี่เป็นใบกลมๆจังซี่ใบใหญ่กลมๆจังซี่คือข่าเกษตรแดงใหญ่ ข่าเกษตรแดงน้อยหรือว่าสิเป็นข่าเหลือง ข่าโคมข่าขาวข่าหยวกจังซี่ครับข่าน้ำ จังซี่ครับข่าน้ำก็มีเด้อครับเด้อ ถ้าต้องการอยากได้สายพันธุ์จังซี่ก็โทร เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อครับพี่น้อง โทรเข้ามาโลดครับ จัดส่งทั่วราชอาณาจักรครับแต่ว่าขั้นต่ำก็คือกล่องละพันนะครับเพิ่นส่ง เพิ่นส่งคือกล่องละพันครับ เพิ่นส่งให้ ถ้าเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่มันก็ได้หลายเติบอยู่เด้ครับกล่องหนึ่งมันก็แล้วแต่น้ำหนักนะครับพี่น้อง แล้วแต่น้ำหนักมัน แล้วแต่น้ำหนัก เอาน้ำหนักว่าเอาครับ ถ้าลำใหญ่จังสีมันก็สิน้ำหนักก็อาจสิได้หน่อยนะจังน้อย เออ เพราะว่าตามน้ำหนักน้ำหนักก็ยี่สิบกิโล ยี่สิบห้ากิโลครับ ส่งให้ ถ้าเป็นข่าเกษตรแดงน้อยจังสีมันก็ได้หลายแหละครับบัดนี้ ได้หลายเด้ครับ ได้หลายเพราะว่ามันมันมัน มันลำน้อยครับลำน้อยมันก็สิเบาเนาะครับพี่น้อง อ๋อ มันก็สิเบาเนี่ยจักหน่อย ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปข่าซุมนี้มันปลูกง่ายเด้ครับถ้ามันติดแล้วจังซี่มันก็ง่ายครับพี่น้องเพราะมันติดแล้วปลูกสามสี่มื้อบ่ได้ใช้ช่วงฤดูฝนนี่มันสิติดง่าย สิติดง่ายติดไวครับเฮาก็บ่ค่อยได้เบิ่งปานใด เพราะว่าฝนมันก็ตกอยู่เรื่อย อากาศ ฤดูกาลเขาฤเอ่อหน้าฝนจังซี่ทั้งปลูกง่ายติดไวครับพี่น้องแล้วก็แตกหน่อไว้เพียงแต่ว่าอย่าให้มันอมน้ำพยายามเฮ็ดร่องเฮ็ดร่องขึ้นเพราะเฮาปลูกพอมันติดแล้วครับเอ่อขวดดินไปน้ำขวดขึ้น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 ไปจังซี่ครับขวดไปทางนี้ขวดเอาทางนั้นจังซี่ครับเวลาว่างจังซี่เขาก็เฮ็ด เอ่อบ่ทันได้ยกร่องเลยครับที่แรกอย่าอย่าอย่าปลูกทางร่องมันสิขึ้นโคนครับพี่น้องขึ้นโคนไว เพราะว่าข่าซุมนี้เฮากินหน่อกินลำเด้ครับ สับหน่อขายก็บ่แม่นว่าสิขายแต่สายพันธุ์อย่างเดียวเด้ครับ ข่าซุมนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งมันสิออกรสชาติหวาน มันสิมีมือเหยื่อเหยื่อข้างในเด้ครับบ่คือข่าพื้นบ้านเฮาบ่คือข่าตาแดงข่าพื้นบ้านเฮาเด้ครับ มันสิเป็นรสชาติหอม หวานสิบ่หืนบ่เฟียนว่าจะไปสิบ่ฉุน บ่คือข่าพื้นบ้านเฮา บ่เผ็ดคักนะครับก็ออกรสเผ็ดแหน่แต่ว่าบ่เผ็ดแห้งครับ ความพิเศษคือว่าเผ็ดปนหวานจังซี่ครับมันก็สิก็สิดีไปครับก็สิแซ่บว่าซะไง เอาเท่านี้เลยนะครับพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับขอบคุณ เอฟ ซี ติดตามรับชมประจำ เม่นมาทุกคลิปผู้ลงคนก็ได้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับ